สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ลุงชันพ่อเบิง Channel มาแล้วมาแล้วนะครับ ไปติดตามวัดบุรพารามนะครับ วัด พระอาจารย์ดังนะครับ ปู อันนี้ปูศิวลีครับ อยู่หน้าวัด บูรพารามนะครับนี่ ทางเขาวัดบุรพารามครับพี่น้อง วัดบุรพารามนี่ ทางเขา เออเพิ่นกำลังเฮ็ด ประตูโค้งครับ แล้วก็มีรถเข้าออก ตลอดดูพี่น้อง
ข้าวไปขึ้นไปกินข้าวแม่
กิน ครับกินแล้วครับ
แม่หนูก็ทุก
นี่เพิ่นกำลังสร้างพี่น้อง อ่ะ วัด บุรพารามเนาะ ถ้า ถ้าญาติโยมนะครับถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธานะครับก็ร่วมเพิ่นเพิ่นสร้างนะครับประตูโค้งวัดนะครับบุรพาราม นะครับเห็นบ่เมื่อกี้ก็มีรถออกมาอีกแล้วพี่น้อง เนาะนี่รถฟังนี่ก็มาอีกแล้ว โอ้ลาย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  อ้าวพูดอ่ะ พี่น้องพี่น้องเบิ่งรถคันนี้ไว้เด้อ อ่านี่แหละเพิ่นให้โชคงวดที่แล้วนะครับปูปูเพิ่นไปให้โชคนะครับเลขทะเบียนรถคันนี้เดี๋ยวผมเสเบิงเนาะ อนุญาตเพิ่น นี่นะครับ ไว้เบิงโดนนี่ญาติโยมเพิ่นกำลังไหลมานะครับ บรรยากาศนะครับ บริเวณรอบวัดนะครับ ผู้คนมามากมายหลายหน้าหลายตาครับเต็มไปด้วยรถยนต์นะครับ พื้นที่นะครับนี่ เข้ามาบริเวณแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงเนาะ
ค่ะพ่อได้ขายอยู่ค่ะ
โอ้ครับเพิ่นแล้วแล้วบอก
ค่ะ น้ำตาลน้ำตาลสดจ้ะมาจากบรรณภูค่ะ
อ๋อ ครับบรรณผู้
ค่ะบรรณภู
ครับ
ขายไข่
เอาไอ
รับไข่น้ำพญายทองคำมาขาย
ครับให้เฮงๆเด้อ
ค่ะ จ้า
ครับ
สาธุค่ะ
ครับบรรยากาศข้างๆนะครับวัดบุรพารามนะครับ หนา หนาฟ้าคลั่งนะครับ มีลอตเตอรี่พร้อม <laughs> โอ้ มาแบบนี้ ร้านค้าเต็มเลยครับพี่น้อง มาร้านค้าเต็มเลยนี่ บรรยากาศ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศไกลๆครับ